นี่คือบ้านเสลียงแห่งสามตำบลหนองแม่นาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ชาวบ้านล้วนๆครับ ร่วมกันสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักดนตรีหรือนักกิน นี่คือนักร้อง ชาวบ้านเสลียงแห่งสามล้วนๆครับ เรียกขนาดได้เลยนะฮะ
ตอนนี้แม่บ้านศาสตร์พ่อบ้านครับพ่อบ้านก็ศาสตร์แม่บ้านนะครับ วันนี้นัดเจอกันได้นะครับตัว
เฮ้ยน้ำอยู่ฮุกน้ำอยู่ตรงฮุก เรารดน้ำดำหัวเราก็นึกถึงบรรพบุรุษเรานะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกตั้งแต่พ่อสุตั้งแต่รุ่นมามีผู้ใหญ่นะครับมี ผู้ใหญ่ นะครับผู้ใหญ่เทพผู้ใหญ่ขันยุทธนะครับ ผู้ใหญ่สุวรรณนะครับผู้ใหญ่วันเราร่วมมาสู่จนยุคสมัยนี้นะครับ เราก็จะทำต่อไปนะครับ เพื่อให้ลูกหลานเพื่อให้ลูกหลานเราจดจำเพื่อคนใหม่ๆที่จะเข้ามาพัฒนาหมู่บ้านเสลียงแห่งสามได้จดจำประเพณีแบบนี้นะครับ
ก็ อย่าไปลูบหน้าคนแก่แรงนะครับ เดี๋ยวจะติดมือออกมานะครับ ตอนนี้เป็นวัตถุโบราณ
กิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะทางผู้ใหญ่นะครับทางชันยุทธทองมั่นนะครับ แล้วก็ทางสมาชิกทางคณะกรรมการหมู่บ้านทางผู้ช่วยและที่จริงๆก็คือพ่อแม่พี่น้องบ้านเสลียงแห่งสามนะครับ กิจกรรมที่เกิดขึ้นสร้างสายสัมพันธ์ร่วมสามัคคีรัก ภักดีต่อแผ่นดินไทย
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ก็สนุกสนานกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ดูน้องๆนะครับจะขับรถมาแล้วก็กรุณาช้าลงหน่อยนะครับ เหยียบเบรกนิดหน่อยนะครับ เล่นด้วยกันกับน้องๆอยู่ที่ถนนกันนะครับ ใจเย็นๆนะครับเล่นกันดีๆ ต่อไปขอนักร้องชายขึ้นเวทีเลยครับ ยังยังไม่เสร็จพิธีเดี๋ยวไม่เสร็จพิธี เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวมีท่านผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งนะครับจะบอกไว้ว่าแดนเซอร์ผู้หญิงให้แก้ผ้าไปจะแจกแม่ผงนะครับ นะ อ๋อแจกนักร้องหญิงใช่ไหมครับหรือว่าจะแจกแดนเซอร์ที่แก้ผ้ากันไป
ที่ทำนาปลูกข้าว น้องสาวแก้มเรือ
ไม่ชอบที่
ที่
ผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ แค่พี่ชาย
สะภะคะวะโต อะระหะ